สวัสดีค่ะ ใหม่อยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวที่ป่าตองภูเก็ตค่ะ ที่ป่าตองเนี่ยมีการจัดงานเยอะมากเลย ตรงที่ใหม่อยู่ตอนนี้นะคะ มีนิทรรศการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ เลยไปอีกหน่อยตรงนู้นนะคะ มี งานร้อยริมเลนะคะ ขายอาหารบนริมหาดมีที่นั่งมีจุดเช็คอินสวยๆค่ะ ใหม่อยากจะชวนทุกคนนะออกมาเที่ยวทะเลภูเก็ตตอนนี้สวยมากค่ะ แล้วก็จุดตรงนี้นะคะ งานนิทรรศการก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆเหมือนกันมีอาหารอร่อย ให้เลือกทานให้นั่งชิลเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวใหม่พาชมบรรยากาศค่ะ มาเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ ตอนนี้เที่ยวภูเก็ตนี่ โดนมากเลยค่ะ ภูเก็ตเด็ดทุกอย่างเลยค่ะ มีจุดให้ถ่ายรูปให้นั่งพักตรงนี้นะคะ นี่ สวยนะ แต่ว่าถ้านั่งตอนบ่ายแบบนี้ก็ร้อนตายเลยนะคะ นั่งในร่มก่อนนะ เดี๋ยวเป็นลมค่ะ ตอนเย็นๆรอให้เขาเปิดไฟก่อนนะ แล้วก็มานั่งดูบรรยากาศตรงนี้ชิลมากค่ะ ตรงนี้มีนกเยอะมากค่ะ แล้วนกเขาก็ไม่กลัวคนเลยนะ น่าจะมีคนให้อาหารนกเลยเนาะ เดี๋ยวใหม่พาเดินไปดูตรงที่เขาขายของค่ะ ตรงนี้ไปดูว่ามีอะไรอร่อยกินบ้างค่ะ มีคนมานั่งกินลมชมวิวดูบรรยากาศดูทะเลป่าตองนะคะ เที่ยวป่าตองตอนนี้ชิลมากค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่คือบรรยากาศหาดป่าตองช่วงนี้ค่ะ จะเห็นว่า นักท่องเที่ยวชาวไทยเยอะนะคะ นั่งปิกนิกกันใต้ต้นไม้ที่ริมชายหาดค่ะ ดีจัง ร้านค้าเยอะนะคะ ร้านนี้ก็น่ากินค่ะ มาเที่ยวภูเก็ตช่วงนี้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยากชวนมาเที่ยวกันนะ ใครได้มาเที่ยว คอมเมนต์บอกใหม่บ้างนะคะ
ผลไม้ปั่นไหมคะ เช็คเป็นเคสค่ะ มีโรตีกับผลไม้ปั่นนะคะ
เนี่ยค่ะบรรยากาศป่าตองตอนนี้นะคะ มาเดินตรงนี้มีคนไทยเที่ยวเยอะนะคะ เหมือนเป็นการคืนป่าตองให้กับคนไทยเลยค่ะ ทุกที่ก็มีคนเที่ยวเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ อยากจะให้มาเที่ยวที่ภูเก็ตกันเยอะๆค่ะ มาเที่ยวป่าตองกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ใหม่จะขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พาเที่ยวภูเก็ตค่ะ บ๊ายบาย